ทำอะไรกันทุกคน ตอนนี้หยุดกันยัง วิธีลดน้ำหนักก็คือไม่กิน เยอะเกิน <laughs> ใช่ใช่ อืม เลยเลยเลย ไปมาลดีฟหมดเป็นแสนค่ะ รวมรวม รวมกัน ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน ออกกำลังกายค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ออกเลย ช่วงนี้ก็ แน่นเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรแบบ ช่วงเทศกาลเรา ปล่อยจอย เดี๋ยวค่อยไปจัดการใหม่ปีหน้า คุณไนท์มาด้วย หลับอยู่เหมือนกันข้างๆ เป็นเจ้าหญิงจริงๆ ไหนใครมาวันเกิด Since he said you test me, test her being introvert จะเป็นให้ได้เลย สวัสดีครับ Hello English พิกัดงานผิว ลาเนเท่านั้น ไม่ได้ขายของ แต่ว่าใช้จริงนะครับ เดี๋ยวลงให้ดู เดี๋ยววันนี้ลงคลิป ก่อนนอนให้ดูว่าทำอะไรบ้าง กินข้าวแล้วกินเยอะมาก ธิดาลูกอัยการ คือตอนนี้เขารีรันเหรอ หรือเปล่า Who are you ใช่ไหม ทำไมทุกคนถึงพูดถึงสิ่งนี้ เพลงค้างของของเจมส์เหรอคะ สูงร้อยเก้าสิบน้ำหนักสามสิบกว่า ธิดาไม่ได้ชอบพีทครับ ดูปะเนี่ย <laughs> ซื้อลาเนต อืมก็ใช้ดีจริง แต่งหน้าให้ดูเหรอ ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลองทำให้ดู ของเกาหลีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปให้ดู ดีไหม ปีหน้าอยากทำหลายอย่างมาก แต่ยังบอกไม่ได้ คือมันมีทฤษฎีหนึ่งใช่ไหมที่บอกว่าถ้าเราพูดอะไรไปแล้วอะ แบบสมมุติเราพูดถึงความตั้งใจของเราว่าเรากำลังจะทำสิ่งนี้ แล้วถ้าเราบอกใคร เราก็จะไม่ได้ทำ เหมือนมันจะมีเหตุให้เราไม่ได้ทำใช่ไหม งั้นก็ยังจะไม่บอก โอ้โหธิดาลูกอัยการ อืม เธอไม่ใช่เหรอ <laughs> ตั้งชื่อแอคซะ จริงปะ มีคนคุยแล้วถ้าบอกเพื่อนเราจะไม่ได้คบหรอ พี่เจอมาร์คแล้วฮอปไหม มาร์คลีเนาะ มันยิ่งกว่าฮอป มัน ชอบมาร์คลีมาก คือจริงๆแบบเป็นคนที่ไม่ได้คิดจะชอบตั้งแต่แรก ตอนแรกเมนคนอื่น แต่ว่าเหมือนแบบไปดูรายการ หนึ่งสองเจ็ด อินพาจู คือช็อตที่ตกหลุมรักมาร์ค อุ๊ย ใช้คำนี้ อ้า ช็อตที่เป็นเมนมาร์คก็คือตอนที่มาร์คตกใจเรื่องยากันยุง ใคร ใครที่ไม่เคยดูลองไปดู ตลกมากไม่รู้จักยากันยุง แล้วรู้สึกว่าเอ็นดู <laughs> วันนี้กินของอร่อยแล้วครับ ใช่ๆอาทำของสำเร็จแล้วค่อยบอกคนอื่นก็ได้ <coughs> แบบเออไม่รู้ว่าบางทีแบบก็ก็ตั้งใจไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันแบบลดน้ำหนักอะไรเงี้ยสมมติถ้าบอกคนอื่นว่าจะลดน้ำหนักนะก็ไม่เห็นเคยลดได้เลยแต่พอทำเองเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะลดได้เองไม่เข้าใจเหมือนกัน Who are you กำลังดังหรอตอนนี้หรอทำไมอ่ะคือย้อนกลับไปดูกันเหรอหรืออะไรเอเอสนุกดีค่ะแบบงานนานอยู่นะก็งานประกาศรางวัลอะเนาะแต่โชว์เอ่อดีหมดเลยอะคือนิวจีนก็ดีเอ้ยพูดชื่อวงได้ไหมเนี่ยคือโชว์ของเอ่อหนึ่งสองเจ็ดก็คือโหดมากทุกคนเต้นแรงมากแบบโอ้โหแต่ว่าเข้าไปไม่ทันเจมโฟร์เสียดายมากอืมได้ดูวงบัสอยู่เอ่อมีคนลง TikTok กันเยอะเหรอหัวยัวนะ <chuckles> ซีนไหนพี่ตัวเลขดีมากคือจริงๆแบบก็ดูทุกคอนของหนึ่งสองเจ็ดนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่รู้สึกว่าโหดมากคือดูไกลๆอะ <chuckles> เพราะว่าอยู่บัตรไกลมากแต่ว่ารู้สึกได้ถึง energy ได้รักรหัสซีซั่นสองไหนลองส่งพล็อตมาสิว่าต้องเป็นยังไงเมนใครครับแทยะชัยแทยงเหรอหรือว่าแจยอนลิปสวยเหรออยู่ที่ปากคนหรือเปล่า <chuckles> ดักตับเลยเหรอคะดักตบพอเนาะ <chuckles> สนิทแบบซิงอยู่ไหมก็เหมือนเดิมก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่ว่าคือมันไม่ได้ทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วนะคะ Please speak English. English. เดี๋ยว เดี๋ยวมาอวดละกันในคลิป เดี๋ยวทำคลิปแต่งหน้า โอเคไหม แล้วก็มาดูว่าใช้ลิปอะไร เดี๋ยวใช้ตัวนี้แหละ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวทำให้ ร้องเพลงอะไรครับ สวัสดีครับ หน้าเด็กเหรอ ไม่ หน้าเด็กเนาะ แล้วงานวันเกิดจัดที่ไหนพี่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพลงส่งท้ายปีเหรอ เอ่อ ห้ามใจ <laughs> พี่สวยทุกวันครับ เลือกแสดงคู่กับใครใน จี เอ็ม เอ็ม อยากเห็นคู่กับใครเหรอ ใช่ค่ะมาเที่ยว คือชอบเล่นเป็นตัวร้ายมาก มีความสุข ยูริเหรอคะ คู่กับใครดีอะ ยังมียังมีคนเป็นไอจีพี่ว่าธิดารั่วยกัน <laughs> พี่ไปงานวันเกิดยังไง ไม่รู้อะ <laughs> นั่งรถม้า เพราะว่าจะเป็นเจ้าหญิง cover เพลงอะไร เห็นฮันนี่เต้น คนที่หน้าเด็กกว่าพี่คือฮันนี่ค่ะ เหมือนอยู่ประถมอยู่เลยอะฮันนี่อะ ดาวเหนือ กินแล้วกินเยอะมาก เอาฟิตวันนี้ไม่ให้ดู เพราะเดี๋ยวจะลงรูปไม่เห็นหรอก ไปดูในไอจี กินข้าวแล้ว น้องสาวหายนะ เจอในงาน เอ เอ ด้วยเหรอ เอออากาศดีอ่ะ มันอยากนอนเลยอ่ะ วันนี้หยุดค่ะเลยมาเที่ยว อากาศดีมาก กลับมาแล้วเหรอ ไปไหนมาคะ <laughs> อุ้ยทุกคนถามลิฟเยอะมาก เอางี้เดี๋ยวลงคลิปให้ดู <laughs> เดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะ ใน TikTok นั่นแหละ แต่ว่าน่าจะพรุ่งนี้ เพราะวันนี้ไม่ได้ถ่ายไว้
มาเลี้ยวซ้าย
อ๋อ กดผิดกดผิด วันรวมญาติเป็นไงบ้าง
หืม
ไลฟ์อยู่
ไม่ได้คุยกับก้าว
เออ
รู้เรื่อง
โอมปังปัง อายุวันโน สุขังพลัง ง่วงนอนอ่ะ อากาศดีเกิน พิกัดลิฟต์ไม่บอก เดี๋ยวให้ไปดูใน ในไลฟ์ เอ้ย ในคลิป อ่าน้องฟุก มาเที่ยวครับ ทำอะไรวันนี้ ถ้าง่วงนอนต้องหลับก็ถูกนะคะ ใครพูดอายุฉัน เที่ยวกับน้องกับแม่ครับ <laughs> อ๋อ โมนี่ โมไล โมไลเงี้ยนะมอมเมอร์ ได้เลยโฟกเดี๋ยวเที่ยวเผื่อ กินแล้วกินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็มีผมม้าค่ะ แต่แค่ปัดเฉยๆ หยุดแล้วครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อวยพรนะเหมือนกันนะคะ <chuckles> หมาคือเห่าไปเรื่อยเปื่อยมาก ไม่เห่า นอน นอน ใครเลิกเที่ยว เดี๋ยวจะนอนแล้วอ่ะง่วงจริงนะเนี่ย อากาศดีเกิน บายไม่เห็น ไปแล้ว บายบาย บาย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  บายบายพักผ่อนกันนะคะ